บำรุงสุขให้เหล่านาประชาราษฎร์รับความร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกยอมย่า พระองค์และพระนางได้ร่วมกันมีพระโอรสและพระธิดาถึงสองพระองค์ด้วยกัน พระโอรสผู้เป็นพระเชษฐาก็พระนามพระเจ้าชายเหมรา พระธิดาผู้เป็นพระกนิษฐาหรือน้องสาวก็เจ้าหญิงเทพเลขา แต่เมื่อโอรสและธิดาทรงรุ่นเจริญวัยขึ้นมาแล้วนั้น ก็ได้หนีหน้าจากแต่บ้านเมืองไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับเดียวเขียนไว้ว่าพ่อแม่ไม่ต้องวิตกกังวล ลูกหนีไปในคราวนี้หนีไปเพื่อที่สืบหาพระครูทิศาปาโมก เพื่อเล่าเรียนศิลปวิทยาในด้านไสยเวทมาประดับเกียรติบารมีต่อไปในวันข้างหน้าสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะรีบกลับ แต่ว่านับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เป็นเวลาห้าปีกว่าๆแล้ว ที่ข่าวคราวรถธิดาเยี่ยมหายเข้ากรีบเบ้ไปเรือนขึ้นกับทัพวัง อันนี้องค์สมเด็จราชาท่านทรงร่วมมือไทยเป็นอย่างยิ่ง อรุณรุ่งของวันนี้ พระองค์เทพแสงตัวและพระนางเจ้ามุกดาวันได้มาพร้อมหน้าที่ราชตำหนักเรือนหลวง เพื่อที่ปรึกษาหารือด้วยกันจะปรึกษากันว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปเลยครับท่านผู้ชม เพราะนั้นตั้งแต่บัดนี้ท่านไปเราเปิดจากให้ความสำราญท่านเลยนะครับท่านครับ สวัสดีครับจากผมพร้อมน้อยและคณะเสนอท่าน อดีตกาเลตเววารวีราบรุงแจง ส่งแจ้งที่ เทพแสงตวนที่บดินปินุรีทุกราตรีแต่ยังกว้าวแต่จะเศร้าใจ ลูกยิ่งใจเต่าง่ายปรากจากขนาดจากจานนักมีคืนวัง เต่าเธอยังสงสัย ห้าปีกว่าพระลูกยามาจากไกลสงสารใหญ่อยู่ปิน พระนางกินทน้ำตา นางเอามูลมากราบทูลกระหม่อมจะลองบาทว่าข้าเดนรินราช ที่ปรารถนา ลูกยิ่งใจเราง่ายไปกระลิบตาไม่คืนมาม่อมจันควาวแต่เราหรือไทย ส่วนพระองค์ละก็ทรงจะลารางเสมือนอย่างต้นไม้ ที่ริมสายน้ำไหล คนกระจากระกระจนน่าจะร้อนใจเท่าตายไปไกลปองกรองสิงกัน ถ้าเท่าตายไม่ความมอเมาในยามนี้ราชานีจะรกรางเป็นที่ปักจางสั้น เมื่อวันนั้นเธอเท่านังบัลลังก์แก้วธุริการและกษัตริย์ทางเหตุผลมาสนทนา ว่าแม่สีเรือน หรือนาง เพื่อนนอน เออคนโบราณท่านก็กล่าวอะไรไปแล้วย่อมจะไม่ค่อยผิดพลาดหรอกนะ สุภาษิตหรือคำพังเพยโบราณบทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าบุคคลหน้าแห้งเป็นเจ้าทุกข์นี่มักจะมีอายุสั้น เพราะฉะนั้นควรจะทำให้หน้าตามยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อมีอายุมั่นขวัญยืน มันยิ้มไม่ไหวแล้วค่ะทำไมถึงยิ้มไม่ไหวล่ะจ๊ะ คือถ้าลองคิดเลยค่ะยายแม่คนไหนนั่งยิ้มอยู่ล่ะคะ ห้าปีกว่าแล้วนะลูกเห็นมาแล้วกับลูกเทพเลขา ลูกเราหนีหน้าจากในบ้านเมืองไปก็ยังไม่กลับคืนมาเลยยายแม่คนไหนนั่งยิ้มอยู่ล่ะคะ แม่คิดถึงลูกไม่เป็นห่วงลูกก็เพราะแม่ทุกคนน่ะรักลูก แล้วพ่อนี่เธอคิดว่าเขาทำมาโดยไม้ขนุนไม่ใช่กระกรอกผู้ใหญ่บ้านอย่างนั้นเหรอ แต่อย่าลืมนะว่าพ่อพ่อก็เป็นมนุษย์ปุถุชนหยิกเล็บเจ็บเนื้อ มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีความรักเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกไม่ผิดอะไรกันกับแม่ รักลูกเป็นห่วงลูกเหรอใช่ แล้วทำไมไม่คิดจะกรีตาทัพไปติดตามลูก ไอการกรีตาทัพนี่เธอคิดว่าของง่ายเหรอ ไม่เห็นว่ามันลำบากที่ตรงไหนนี่คะ เรามีทหารเรามีตำรวจอยู่เรียบร้อยเราจะกรีตาทัพไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วทหารกับตำรวจนี่ก็มีไว้เพื่ออะไร ทหารนี่ก็มีไว้เพื่อเป็นรั้วป้องกันชาติป้องกันประเทศ ตำรวจนี่ก็มีไว้เพื่อรักษาความสงบสุขภายใน ไม่ใช่มีไว้เพื่อกรีตาทัพก็เล่นโก้โก้ที แต่ว่าท่านเป็นกษัตริย์ท่านจะต้องทำได้ จะคิดว่าถ้าคนเป็นใหญ่เป็นโตแล้วทำได้ทุกอย่างอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่ถูกเรื่อง ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นผู้กำกับแล้วจะเอาตำรวจมาตัดหญ้าวัวชนให้ผู้กำกับเนี่ยมันใช้ได้เหรอฮะ คนที่เป็นนายอำเภอแล้วอสมาให้น้ำไก่ชนนายอำเภอนะมันไม่ถูกเรื่อง มันใช้ไม่ได้ ทหารกับตำรวจนี่ก็มีไว้เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองมีไว้เพื่อส่วนรวมไม่ใช่มีไว้เพื่อครอบครัวเราอะ ทีนี้การกรีตาทัพครั้งหนึ่งนี่สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินไปมาก ไหนจะเป็นเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงตำรวจทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์เวชภัณฑ์ยารักษาโรคเสบียงอาหารอะไรเหล่านี้เป็นต้น และเรื่องลูกหนีไปจากเมืองนี่ทำไมต้องปล่อยให้ประชาชนคนทั้งชาติก็ช่วยกันรับผิดชอบอะ งบประมาณต่างๆนี่เป็นภาษีที่เราเก็บมาจากชาวบ้าน หลังจากที่หักเป็นเงินเดือนค่าใช้จ่ายค่าราชการเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่เราควรจะเวนคืนไปกับราษฎรผู้เป็นเจ้าของเงิน เพื่อที่ราษฎรเป็นนายนำไปพัฒนาการวิวัฒนาการท้องถิ่นก็เจริญบ้านเมืองเจริญขึ้นรัฐก็สามารถจะเพิ่มภาษีจากราษฎรขึ้นได้ตามลำดับ ไม่ใช่เงินทองเหลือจ่ายเรามากรีตาทับกันเล่นโก้โก้มันไม่ถูกเรื่อง คนที่เบียดบังภาษีของชาวบ้านนะมันไม่เก่งหรอกมันไม่ใช่คน เธอต้องเข้าใจไว้ด้วย คนเราถ้าบ้าอำนาจเหลิงอำนาจทำได้ทุกอย่างตามอำนาจแล้วมันบ้านเมืองมันแย่ เราเป็นกษัตริย์เราเป็นเสาหลักของบ้านนี้เมืองนี้เราต้องสร้างความเป็นธรรมมาเกิดขึ้นในสังคมนี้ ถ้าเราจะกรีธาทัพไปก็ได้แต่ควรจะใช้จ่ายเงินงบส่วนพระองค์และเรามีไหมงบส่วนพระองค์ ไม่มี เรื่องลูกหนีไปจากเมืองอันนี้ไม่ใช่ปัญหาคนเราอย่าผูกติดกับอะไรมี มีรักก็มีเกลียดมีคิดถึงก็มีไม่คิดถึงอะไรเหล่านี้ ปลงให้มันตก ลูกเรายังไม่สำเร็จการศึกษาสำเร็จการศึกษาก็คงกลับมาแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาไปมีอันตรายล่ะปะโถเอ้ยหมาบ้าตายคนก็ยังรู้อ่ะ โอรสกษัตริย์ไปตายที่ไหนคนก็ต้องรู้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันมั่งสิ แล้วที่ท่านประกาศทางวิทยุทำไมไม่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 มีใครส่งข่าวว่าลูกเราอยู่ที่ไหน แล้วถ้าลูกเราอยู่ในป่าหิมพานต์ที่ความเจริญคืบคลานไปไม่ถึงเนี่ยอย่าคิดอะไรในแง่ร้ายควรจะคิดในแง่ดีและปลงให้มันตก คนเรามีได้ของรักและต้องมีจากของรักอะไรเหล่านี้ฉันกับเธอก็เช่นเดียวกันเราอยู่กันวันนี้เห็นหน้ากัน พรุ่งนี้ฉันอาจจะตายจากเธอไป หรือพรุ่งนี้ฉันอาจจะไปมีเมียใหม่อะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอย่าผูกยึดกับสิ่งต่างๆ ลูกสำเร็จการศึกษาลูกจะรีบกลับมาอย่างแน่นอนเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หม่อมฉันจะพยายามทำใจเหมือนอย่างที่พระองค์ว่าก็ได้ ก็ไม่ใช่ลูกหม่อมฉันคนแต่ถูกต้อง เออนี่อำมาตย์ ขอเดชะพระชายาไม่พ้นเกล้าพระองค์จะมีแต่รับสั่งยังไงเล่าก็รับสั่งไม่ได้เกล้าเดี๋ยวนี้ไปยังไง <coughs> เป็นไงมั่งท่านหมู่นี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราราบรื่นเรียบร้อยดีเหรอขอเดชะพระชายาไม่พ้นเกล้า เรานาประชาราษฎร์รับความร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกหย่อมย่าด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมไปยังไง เป็นหูเป็นตาแทนเราด้วย เราตัวคนเดียวจะมองประชากรทั้งประเทศลำบากขอเดชะพระชายาไม่พ้นเกล้าเกล้ากราบถวายบังคมลาตามตามพระกระแสสั่งเรียบร้อยไปไปเถอะถวายบังคมลาไป ปรีจอมพงเธอต้องปลอบแม่สี พระจอมพงทรงพระแม่ที่วายาเราหรือดีไปเลย จุงก่อนน้องจุงก่อนนางขึ้นแปลงราชประกาศจัดอยู่เวียงตองก็ยังมีปองใจ ตั้งราชากับพระนางไว้ที่ปรางในจะตั้งราชาปุ่มสุวรรณพระมันเดิม โอ้ยนะพระมันเดิม ที่ปากหนึ่ง หนุ่มน้อยคนหนึ่งกำลังกำลังปรึกษากับพี่เลี้ยง แต่ว่าหนุ่มน้อยคนนี้แกเป็นลูกใครหลานใครมาจากไหนความเดิมเป็นยังไงและมีความสลักสำคัญอะไรวิทยาเรื่องนี้ ติดตามหาความเข้าใจต่อไปสิครับท่านผู้ชม เลยก่อนก่อนตอนที่นี้จากนิเวศเราจากแต่เกตปุ่มทวน ก็เพราะมันมีปัญหา เราต้องการสืบครูผู้ที่รู้วิชานำเลกาน้องสาวตองเออบุกเราไป มาถึงป่าบนาลีพี่มันลอก เมื่อถึงป่าบนาลีพี่มันลอกพี่วิ่งออกจากลำเนานี่กาเคินเข้าใหญ่ วิ่งเข้ากลางระว่างเราที่เราไปต้องสั้นใหญ่เลกา ยอดนาลี ตกใจพี่นี่หายไปใจป้ากว้างประวานางจำไว้ หน้าน้องตกใจพี่ เราพยายามตามหามาปีกันนี้ก็ยังมีพบ ทองเออประสบใหญ่ แต่ถ้ามีพบเราก็อย่าลบไปเลยประเทศชาติเจ้านิวาเจ้าวิบาก กันมากใหญ่ ก็ว่าเราปาน้องมากาที่ปาไปประวังเลยจับสิ้นและแก่ติ้นจริงกัน นี่ก็ห้าปีกว่าแล้วนะยอดทอง
เออครับครับครับ
คือเราสี่คนได้หนีมาจากประเทศชาติสุวรรณภูมิ
ครับ
ก็มีผมแล้วก็มีน้องเทพเลขาน้องสาวผมแล้วก็มีทองแล้วก็มีตะหล่ำด้วย
ครับ
การหนีมาในคราวนั้นเรามีจุดมุ่งหมายว่าจะสืบหาพระครูที่สาป่าโบก เพื่อเล่าเรียนศิลปวิทยาในด้านไสยเวทประดับเกียรติบารมีต่อไปในวันข้างหน้านะยอดทอง
ครับ
แต่ว่ามันเป็นคราวเคราะห์หามยามร้าย
ครับ
วันนั้นตอนเที่ยงนาเรานั่งคุยกันเพลินในใต้ต้นไม้นี่ผีมันวิ่งออกมาจากภูเขา
ครับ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 
แต่เท่าที่สังเกตว่าผีที่วิ่งมามันก็วิ่งมาด้วยความตกใจเหมือนกันนะ
ครับ ไม่ทราบว่ามันตกใจโคมมาตกใจเทือบร้านกับ แต่ว่าจะไม่นี่โคมก็ไม่เร็วเทือบร้านก็ไม่เร็วไม่รวมตกใจเลย
มันตกใจอะไรไม่รู้
ครับ แต่ว่ากูสังเกตว่ามันน่าตกใจเลยเครื่องป่ะเนี่ย พี่ได้ตกใจเลยเครื่อง